ใจ ฉันจึงต้องเจอแฟนเพลงทุกคืน ว่างเว้นชั่วคืนแล้วเขาก็ลา หายไป บางคน ก็ มีพวงมาลัย มาเฝ้าเอาใจ นักร้อง ทุกคืน
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องต้นข้าวสักครั้งครับ
ให้มา คิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง เจ็บในสวงมาให้หา ไม่เด่นไม่ดังจึงไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริย ยำสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกลบน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวง เจ็บในสวงมา ไม่เด่นไม่ดัง จะเตือน จากไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ เพียงเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริย นสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงไม่เอา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมนกพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ฉันนั่งโศกสัน ที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่าน้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถกันสุดตา ผูกรักกันมามันบาดใจ ภาพเธอไป ให้ไกลฉัน จะฟัง เสียงไม้ก้อง มา บ่งบอกเวลารถเร็วขนาด เหมือนเป็นความหมายให้หม่นหมองถ้าน้ำตานองรอยเสียฉัน คงไม่นานวัน ย แล้วจะมา ภาพถ่ายลายเซ็น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้แด่เธอ ที่รักเสมอสุขบูชา น้ำตา บนหลัง ภาพเธอ นั่งก้มหน้าที่มากิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตาเสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรักฉันยังรันทดคิดถึงเธอ และคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นั่งก้มหน้าที่มากิน อ่อน ภาพเธอยังหลอนลวงตาเสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียงรักฉันยังรันทดคิดถึงเธอ และคิดเสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีจ้า เพราะไหมคะ เพราะไหมจ๊ะ เพราะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยจ้า
นี่นะครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
เราเจอกันหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าหนูเนี่ยจำชื่อได้บ้าง พี่เลย
นะ นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> น้องให้รางวัลนิดนึงลูก นี่นะครับผมอันนี้นี่คือน้องต้นข้าวที่พวกเราให้ความรักความเมตตา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับผมบางทีบางท่านอาจจะน้อยใจก็อย่าน้อยใจแล้วกันนะครับผมเพราะว่าน้องต้องรับรางวัลนะครับทั่วเวทีเนาะนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต แนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะอุ๊ยตุ๊กตาน่ารักมากเลย กอดไว้ก่อน ขออนุญาตกอดไว้ก่อนนะคะ น่ารักมาก
อืมโอ้โห
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ 68 สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ
ปรบมือดังๆสักครั้งครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้กับน้องคนนี้ เห็นตุ๊กตาไม่ได้น้องต้นข้าวเนี่ย
ค่ะ
งานไหนงานนั้นกอดไว้เสมอเลยนะครับผม <laughs> นะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
ขออนุญาตฝากตุ๊กตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอุ้มนานเดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่อิจฉานะคะ เพราะว่ามันน่ารักใช่ไหม
เดี๋ยวก็ต้องไปปาโป่งเอาตุ๊กตามาให้อีก
ค่ะ เมื่อคืน
เออ
หนูไปประโคนชัยมาค่ะพี่ปิง
ครับ
คนเยอะมาก
นี่
เยอะมากค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องภาคอีสานมากๆเลยนะคะ ต้อนรับเป็นอย่างดีเลย เป็นครั้งแรก แล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะคะที่สำคัญวันนี้ค่ะพี่ปิง
ครับ ว่าไงจ๊ะ
มาจากทั่วสารทิศนะคะ
โอ้ก็บ้านเราอะเนาะ
ใช่ค่ะโอ้โหเยอะมาก
นะครับ
ขอเสียงปรบมือให้แฟนเพลงหนูหน่อยค่ะ
และที่สำคัญท่านที่ดูอยู่ทางบ้าน
ค่ะ สวัสดีนะคะ
นี่
สวัสดีแม่แม่ ชาวโซเชียล
เมื่อคืนจะ 3-4 หมื่นคนดูน้องเนี่ย
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ต่อเลยนะคะพี่เพลงต่อไปเลยค่ะ
บทเพลงเพราะๆครับ
เดี๋ยวรับรางวัลไปด้วยนะคะ ตาโอ โตเกโตกเส กาโม ให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ กุญแจหัวใจ ปิดตายเสมอ ยามห่างไกลเธอไม่เคยจะเพลอ มองใด จึงงามลวงตาไกลเกินสบตาแต่ใจ ไกลกัน แดนทางนั้นฉัน สั่นสะท้าน ทั้งใจ เธอเป็นหรือเปล่า โรคเฝ้า ห่วงใย ทุกลมหายใจ ไม่ลืมสัญญาต่อกัน ที่ต่อ กัน กราสมอ เสือ มอง จำได้ไหมน้องเราจะมีเราไปชั่วชีวัน เพราะสัญญาใจ ให้ไว้ชายเลคืนนั้น เก็บรอยความหวานฝังกลางใจฉัน เสมอ อีเตากะตอกอีตอกะเซ กะโม อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ จะนานจะไกล เชื่อใจเสมอ เฝ้ารอวันเจอ กับเธอทุกนาทีใจ ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกๆอันเลยนะคะทุกๆชิ้นเลยนะคะ อีเตากะตอกอีตอกะเซ กะโม อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ จะนานจะไกล เชื่อใจเสมอ เฝ้ารอวันเจอ กับเธอทุก นาทีใจ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อ่า